เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับเจ้ากิจ หลังจากซ่อนกลิ่นแล้วบอกว่าถ้ามีรถขี่มีสูทมีสร้อยใส่แล้วจะแต่งงานอยู่กินด้วยเอาแล้วครับ ตอนนี้เขาทำเป็นผลสำเร็จแล้วกำลังจะ
มีเมียแล้ว
นำรถไปหา ผู้หญิงเอาแล้วเอา
มีเมียแล้ว
เอา
ไป
โอ้ย
อาจารย์อยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวใครทั้งนั้น
อะไรวะ พ่อ วันนี้ไปยืนรับอะไรอย่างนั้นล่ะวันนี้ โอ้ย
ใช่พ่อ
พ่อ
ใช่พ่อแล้ว
นี่ เรียกพ่อแหละโอ้โหแต่งเนื้อแต่งตัวสวยนะเนี่ยนะ นุ่น พ่อทำอะไรอ่ะมันล้วงก้นฉันทำไมเนี่ย
อ่า
ทะลึ่งเลยพ่อเนี่ยพ่อ นี่ฉันมาแล้วนะฉันตั้งใจว่าจะไปขอลูกสาวพ่อนะพ่อเคยบอกกับลูกสาวพ่อไว้ว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยฉันใส่สูทฉันมีทองเส้นใหญ่ๆใช่ไหม ฉันมีวงมีแหวนอะไรเนี่ยมีรถมีลาขับพ่อจะยกลูกสาวให้ฉันเนี่ยตอนนี้ฉันมีพร้อมแล้วพ่ออยากได้อะไรพ่อบอกฉันเลย
สร้อย
เอาไหมเอาต่อยไหม
ไม่เอาพอมีแล้ว
เหรอเอาสูทไหมล่ะ
ไม่พอมีเหมือนกันนะ
เอาสูทก็มีอีกเอาแล้วแหวนไหม
แม่แหวนพ่อมีสองวงเลย
โอ้โห ไม่เอาแล้วพ่อจะเอาอะไรอ่ะ
พ่ออยากกินไส้
จะพ่อหิวดิ
หิวไส้
พ่อจะกินไส้อะไรกินไส้เป็ดไส้ไก่ไส้หมูพ่อกินอะไร
ไส้ ไส้ ไส้ไส้มึง
เฮ้ยบ้าไงอยากกินไส้ไอ้คนเข้ามา อยากกินไส้ โอ้ยไส้มา
โอ้ยเอา
เฮ้ยหยุด โอ้ยไอเด็กเหี้ยจะตีน
วนเวียน
อาจารย์
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อาจารย์เป็นยังไงดีอาจารย์หมายความว่าไงเนี่ย
เฮ้ย
มาขอเมียแท้ๆเลยมาโดนผีหลอกเฉยที่มาโดนกินไส้เลยบ้า
ไอ้หนู นี่มึงเป็นใครเนี่ย มึงเป็นใคร
ผมหนีผีมานี่พวกน้าเมื่อกี้พวกน้าขโมยจักรยานฉันมาเอาจักรยานฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะเนี่ย
เรื่องจักรยานเดี๋ยวให้เคลียร์มึงเคลียร์เรื่องผีกับกูก่อนมานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวอย่าเคลียร์เรื่องผีมึงดึงกางเกงวิสรุตทำไม
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอาจารย์อยู่นี่คน เอาอย่างนี้ ไอ้พวกผีร้ายตัวนี้มันร้ายแรงมันอาจจะแฝงใครมาก็ได้ไหนเราลองนับดิว่าเราเนี่ยมีกันกี่คนหัวแถวนับ1 2
3 4
5 6
7
ขออีกเที่ยวเพื่อความชัวร์หัวแถวนับ1 2
3 4
5 6
7 7 คน
จะปลอดภัยไหมเนี่ยอาจารย์
เราจำไว้นะ7 คน
ครับ
ถ้านับเกินหน้านี้แสดงว่าไม่ใช่พวกเราเอาอย่างนี้อันนี้เป็นสายสิญจน์อาคม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามปล่อยสายสิญจน์นี้เป็นอันขาดเอาไป
เร็ว
โอ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว หลอกไม่เกรงใจสูตรกูเลย ผีพวกนี้มันอาจจะแฝงใครมาก็ได้ ฮะ เดี๋ยวอาจารย์จะไล่มนต์ไอ้โน้ตจำไว้นะลูก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามปล่อยสายสิญจน์นี้นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผีมีผีมันต้องมาถ้าผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี ผีมีผีมันต้องมาถ้าผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี
คนมีคนมันต้องมาถ้าคนไม่มาก็แปลว่าคนไม่มี
เฮ้ย ใครก็มาร้องท่อนนี้วะ
ผมไม่รู้
ฮะ ขออีกเที่ยวเนี่ย ผีมีผีมันต้องมาถ้าผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี ผีมีผีมันต้องมาถ้าผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี
คนมีคนมันต้องมาถ้าคนไม่มาก็แปลว่าคนไม่มี
เฮ้ย
อาจารย์
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เอาไงเนี่ยอาจารย์สายสิญจน์
นี่ ถ้ามึงทำเป็นกลัวมันนะเดี๋ยวมันจะเริ่มได้ใจเอาอย่างนี้ ร้องเพลงปลุกใจให้คึกคืนเข้าไว้ไม่ต้องกลัวมัน
จริงเหรออาจารย์
ร้องเพลงปลุกใจไม่ต้องกลัวมัน
ฉันคนนี้มันชื่ออิมเน่ห้อยใหญ่ น่ารักสดใสยันมีหัวใจไว้กินเที่ยวไปเที่ยวที่ไหนไม่มีทางจมแค่ขวดเดียวเอาละคืนนี้เซ่ต้องแน่แน่เชียว ถ้าเที่ยวไปแล้วมันก็เริ่มตะแลงแต่งแต่งมันบอกอย่างนี้อยากได้แต่แล้วนี่ต้องทำยังไง คนตามก็มาคนตีก็มาโอยไม่ไหวแล้วนี่มันเป็นไปได้ไงแม่มันเป็นยัวแล้วเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยอาจารย์ เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอน อีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยถ้าเที่ยวไปแล้วก็เริ่มตะเล่นเต้นเต้นมันมองคืนนี้อยากที่แปดและนี่ต้องทำยังไง จะตามก็มาเอาสิก็มา
เฮ้ย อะไรมึงเป็นอะไร
อะไร
เป็นอะไร
เป็นอะไร
ถ้าเกิดทำอย่างนี้ผีมันกลัวแน่นะ
เราต้องทำเป็นไม่กลัวมันไงมันจะได้กลัวเรา
อีกเที่ยวไหม
ไอ้เที่ยว
ไม่มีอะไร
ขออีกเที่ยวเลย
ไอ้เที่ยวนี้
ต้องเต้นพร้อมกันไหมอาจารย์
ไม่ต้องกลัว เต้นพร้อมกันเลย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ย
เป็นไงบ้างครับ
เป็นอะไร
อะไร
ผีมันไม่ชอบแน่นะ
ผีมันไม่ชอบถ้าเราไม่กลัวมันนะ
ผมไม่เชื่อ
อะไรของมึงวะเอาอย่างนี้เดี๋ยวนับด้วยว่าเรามีกี่คนเอาหัวแถวนับ1 2
5
6
7 8 5 8 นี่ไงวะ
นี่ไง โอ้มันอยู่นี่เอง
อะไร
แล้วมึงนับแปดทำไม ใครเจ็บวะ ใครเจ็บ
มันก็ครบแล้วมึงนับแปดทำไมอ่ะ
ก็ใครเจ็บล่ะ
เอ้ามึงจะไปรู้ไหมเอาไปเรียงแถวใหม่นี่
มีเจ็ดคน
โอ้ย
ไอ้เขาหลังนับมาให้ดูมั้งสิพวกใครพวกใครเฮ้ย ไอ้หัดจับท่าดินจับ
ลงไปลงไปไป
นี่เขามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เฮ้ย เพื่อความแน่ใจ
อาจารย์
อะไร
หนูขอย้ายฝั่งได้ไหมคะ
เอามึงจะย้ายก็ย้ายเจียว
เดี๋ยวนับก่อนได้ไหม กี่คน
ฮะ
เด็กหัวทิ่มเลย
เดี๋ยวเพื่อความแน่ใจขออีกเที่ยวหัวแถวนะ1 2
5
6
7มันก็เจ็ด
พอเจ็ดแล้วขอย้ายไปอยู่ฝั่งนู้น
ฮะ
ไป
เอาไปไปเลย จับสายสิญจน์ไว้นะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามปล่อยเฮ้ยเอาเพื่อความชัวร์เอาหัวแถวนับ
1
2
3 4
5
6 7
8 8
เอาอีกแล้ว
อีผีร้าย อีผีร้ายอีผีชั่วออกไปออกไป
เอาอีกแล้ว
ผีร้าย ไป
โย อาตมาขอบิณฑบาต บิณฑบาตเช้านี้ ตีนเต็มเต็มจุกเลย
อ้าวเฮ้ยมึงไม่ใช่พระนี่หว่า
เอ้า ขนาดไม่ใช่พระใส่พระเหลืองคุมไว้มึงยังกระทืบไม่ยั้งตีนกันนะ
ก็เขานับให้มึงลงไปทำไมอ่ะ
ก็ใครเจ็บวะ
จะไปรู้ไหมเล่า
เออ มานับไปเร็ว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  ไอ้ห่าเอ้ย มากันเจ็ดแท้ๆนับแปด มา เอา เฮ้ย ตายครับ เอาเพื่อความแน่ใจหัวแถวนะ
1 2
3 4
6 7 8เอาไปอาจจะไม่
เอาดิ
ไอ้ชิบหอย ไม่รู้ก่อนละเทศะ เล่นอะไรมึงดูด้วย มึงตบหัวหน้าได้ยังไง
ผมไม่รู้
ถ้าเขาเป็นอะไรไปบ้านกูจะหมดไหม
ช้อนอยู่นิ่งๆ
ทำไมอ่ะ
อยู่นิ่งๆเฉยๆ
ทิพ
ที่
มึงถีบมาทำไมอ่ะ
ที่แคนนอน
อยู่เป็น
หัวหน้า
กูจะไปรู้หรือไงล่ะถึงว่าไม่มีใครเข้าเลยอ่ะ
มึงก็ดูดีๆที่เอา
ไปรับรางวัลก่อน
ฮะ
ค่าเมลอน
เอา
ใครจะเอาบ้างก็ตามมาเร็ว
เฮ้ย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 
ค่าเมลอนเดี๋ยว
แม่วนิดา
กูได้ตังค์แล้วกูจะซื้อเครื่องบินหนีผี ขอบคุณครับ
เลี้ยงแถวเลี้ยงแถวเลี้ยงแถวเออเลี้ยงแถวเลี้ยงแถว
จะเหลือถึงเราไหมอ่ะ
ถึง
ไอ้ทิศดีใจด้วย
ร้องทำไม ร้องทำไม
เขารับกันตรงไหนกูไม่เห็นเลย
เร็ว
บางฉาก
ฉากบัง
วันพรุ่งนี้มีเมลอนอีกไหม
ยาวเลย